เอาแล้วครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ ที่ติดตามแล้วแล้วก็หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะวันนี้เรามาอัดเกมที่ว่า End the Jojo Game นะครับกลับมาอีกแล้วนะครับ เกมเดิม เกมดีเกมคุณภาพนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสุ่มอ่าไอฟันเฟืองตรงมือผมนะครับ แล้วก็ออร่าโจโจ้นะครับ แล้วก็ไอผมนี่นะครับ ผมนี่ผมก็สุ่มนะ นี่นะครับ อย่างแรกนะครับ เราเข้าไปที่หน้าเมนูครับตัวข้างล่างเห็นไหมทุกคน นี่มันก็จะมีพวกหน้า stat นี่ครับทุกคนอันแรกเลยเมนูนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีหน้าต่างๆนะครับ เป็น วี ไอ พี เอ่อ ปรับคีย์คีย์ลัดนะครับ อ่า เป็นคีย์ในการต่อสู้นะครับ เราจะปรับอะไรก็ได้ตามสบายนะครับ อันนี้เป็น stand setting แต่ที่เราจะมาเข้าคืออันนี้นะครับ ในหมวดหมู่ของอ่าการสุ่มนะครับ นี่ครับ มันก็คือ star นั่นแหละครับ มันก็ คือ star นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ star ดูจากข้างล่างครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกศรชี้มาให้ อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ไปที่เอ่อ กาชาทุกคนข้างบนนะครับ นี่มันจะมีนี่นะครับสี่เมนู ไปที่กาชา นี่นะครับ ก็ ของทั้งหมดมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสุ่มครั้งเดียวสองร้อยห้าก็จะมีเอ่อ สุ่มสิบครั้งสองพันห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับ อ่ะเปิดครั้งหนึ่งก่อนไปได้ของดี โอเคเกลือ โอเคเกลือเกลืออ่ะสิบรอบสิบรอบขอของดีๆหน่อย เอามา อื้อหือ อื้อหือ รู้สึกได้ถึงความเกลือ อ่ะถามว่า star ได้มายังไงนะครับ ก็เอ่อฆ่าคนนะครับฆ่าคนนะครับ การที่เราฆ่าคนนะครับ เราก็จะได้ star มานะครับ แต่มันได้น้อยนะครับแล้วถามว่าทำไมผมมี star แบบแสนหนึ่งแล้วเนี่ยแสนหนึ่งเลยนะแสนหกนะครับ ก็ผมก็เล่นเกมนี้บ่อยนะครับ ทุกคนก็รู้นะครับว่า ผมต้องชอบเล่นเกมนี้มากๆแน่เพราะว่าแต่ละคลิปนี้ก็ไม่ได้เอ็นนะครับ ก็นะครับ เป็นเกมเป็นเกมหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมเล่นแบบเล่นเยอะมากแล้วพอดีว่าตอนผมเล่นคนเดียวอ่ะแล้วผมก็แบบไปชวนเพื่อนเล่นแบบเล่นเอ็นเนอะแล้วก็ มันก็แบบว่ามันก็เล่นแล้วผมก็อ่าแล้วมันก็ติดเอ็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดเอ็นเหมือนผมนี่แหละ ดังนั้นผมก็สอนอะไรมันหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเคมี <laughs> ไม่ต้องสนใจมากแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปตอบใน คิว แอนด์ เอ คีนะครับเพราะว่าก็มีคนถามเหมือนกันว่าเออรู้จักเอ็นได้ยังไง หรือว่าอ่าทำไมถึงชอบเล่น N นะครับ ก็เดี๋ยวตอบนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าผมกำลังกำลังรอก่อนรอให้แบบว่าถามแบบทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาตอบทีเดียวเลยครับ ก็เวลาสุ่มได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เลื่อนไปข้างล่างสุดอันนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ มันจะมีเมนู black กับอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็สมมติว่าเราอยากใส่อันนี้นะครับ ใส่ให้ stand หรือ player ก็ได้ ถ้าถ้าใส่ให้ stand ก็ stand ก็จะมีผมอันนี้ ถ้าใส่ให้ตัวเราเราก็จะมีผมอันนี้ ครับ นี่เท่มากนะครับ เป็นผมยาวนะครับผมของ Over Heaven นะครับ อ่า ถ้าเกิดเราจะเอาออกนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีอันนี้นี่นะครับ วิบนะครับ แล้วก็เอาออกกดคลิกเอาออกแค่นี้ นิดเดียวง่ายๆ easy บอกเลยว่า easy นะครับมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มกาชานะครับ ส่วนเอ่อผมก็บอกหลายรอบแล้วนะเรื่องเรื่อง skin เนี่ย skin เนี่ยบางอันเนี่ยมันอาจจะเป็น skin เอ่อ limited นะครับ มันจะเป็น skin limited นะครับ บางบางอันที่ทุกคนไม่มีนะแบบเบจิต้าอะไรพวกเนี้ยไอฮาร์มอนโกคูอันต้าซิงอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็น skin นะครับ เราต้องมา login วันโกคู Day นะ ก็คือวันที่แบบว่าเป็นวันโกคู Day นั่นแหละ เราก็จะได้มาเลยแบบ เข้ามาเข้ามาก็ไปดูที่ skin ได้เลยนะครับ แต่นี้แต่มันทำไม่ได้นะ พวกอ่า อ่า พวก skin ที่ผ่านๆมานะครับ มันก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ skin นะครับเผื่อใครแบบไม่รู้นะครับ ถ้าอ่า ถ้าถ้าแบบว่าถ้าแบบไม่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้ดูอีกอ่าเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งอ่าเป็นคลิปสอนสอนซื้อ game pass นะครับ ผมจะอธิบายอะไรไว้เยอะแล้วนะครับ เอาว่าคลิปนี้เอาไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ ผมแค่มาสอนซื้อไอ้นี่เฉยๆ ไอ้ผมแค่มาสอนสุ่มเฉยๆก็เห็นคนเขาถามมาเยอะนะครับ ผมก็เลยแบบทำคลิปเป็นคลิปแยกเลย ผมก็จะได้มีคลิปลงด้วยนะครับ มันจะได้ไม่แบบว่าไม่ไม่ว่างจนเกินไปนะครับผมจะไม่ว่างเกินไป โอเคเอาว่าคลิปนี้อ่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย
お前はもう死んでいる。
思いたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来なんてもうすぐもっともっとやぶから。